สวัสดีค่ะ มาพบกับเล่นหุ้นไทยในต่างแดนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาเสนอเกี่ยวกับหุ้นที่จะขึ้น XD นะคะ หรือว่าจ่ายปันผลในเดือนสิงหาคมนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็น EP สอง แล้วนะ ใครยังไม่ได้ดู EP หนึ่ง ก็กลับไปดูก่อนได้นะคะ ซึ่ง EP นี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของสัปดาห์ที่ สอง ในเดือนสิงหาคมค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมนั้น รบกวนขอให้ subscribe ช่องให้ด้วยนะคะ ซึ่งจากการวิเคราะห์ช่องพบว่าผู้ชมที่ยังไม่ได้ติดตามช่องเนี่ย เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีเพียงแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ที่ติดตามช่องซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมาก ยังไงถ้าอยากเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะคะ ก็รบกวนช่วยกด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ BMSCITH ค่ะ ชื่อยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นกองทุนเปิด บี แคป เอ็ม เอส ซี ไอ Thailand อี ที เอฟ ค่ะ ซึ่งจะขึ้น XD ในวันที่ แปด สิงหาคมนะคะ แล้วก็วันปิดสมุดทะเบียนจะเป็นวันที่ สิบ สิงหา แล้วก็จ่ายปันผลในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมค่ะ ซึ่งปันผลนะคะก็ได้มาจากกำไรสะสมค่ะ เงินปันผล สามสิบ สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งราคาปัจจุบันนะคะ ก็อยู่ที่ สิบจุดเก้าห้า บาทค่ะ ซึ่งเป็นข้อมูลณวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะคะ มาถึงตัวที่สองนะคะ SCGP ค่ะ บริษัท เอส ซี จี Packaging จำกัดมหาชน จะขึ้น XD ในวันที่ แปด สิงหาคมเช่นกันค่ะ ซึ่งกำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้นในวันที่ เก้า สิงหาคม และก็จ่ายปันผลในวันที่ สิบสี่ สิงหาค่ะ ซึ่งปันผลนะคะมาจากกำไรสุทธิ เงินปันผลอยู่ที่ ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้นค่ะ หรือคิดเป็น หนึ่งจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ราคาปัจจุบัน ห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ บาทค่ะ ซึ่งปันผลนี้นะคะก็มาจากรอบผลประกอบการ หนึ่ง มกราคม หกห้า ถึง สามสิบ มิถุนาหกห้า ค่ะ ตัวที่สามนะคะก็คือหุ้นรามค่ะ บริษัทโรงพยาบาลรามคำแหงจำกัดมหาชนค่ะ จะขึ้น XD ในวันที่ สิบ สิงหาคมนะคะ กำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้น สิบเอ็ด สิงหาค่ะ แล้วก็จ่ายปันผลในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาเลยนะคะ ซึ่งปันผลของรามนะคะก็มาจากกำไรสะสมเช่นกันค่ะ เงินปันผลอยู่ที่ ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น หรือคิดเป็น หนึ่งจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งราคาปัจจุบันนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบส มจุดเจ็ดห้า บาท ไม่ได้ระบุรอบผลประกอบการไว้นะคะ และมาถึงตัวสุดท้ายค่ะ SCC ค่ะ บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนนะคะ ก็จะขึ้น XD ในวันที่ สิบ สิงหาค่ะ กำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้น สิบเอ็ด สิงหา แล้วก็จ่ายปันผลในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาค่ะ ซึ่งปันผลก็มาจากกำไรสุทธินะคะ ปันผลถึง หก บาทต่อหุ้นเลยค่ะ คิดเป็น สี่จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ซึ่งมีราคาปัจจุบันณวันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสาม บาทค่ะ ซึ่งปันผลนี้นะคะก็ได้มาจากรอบผลประกอบการ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบ มิถุนาค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะมีหุ้นไม่เยอะนะคะ เพราะว่าพยายามจะอัปเดตให้เร็วที่สุดตามตลาดหลักทรัพย์นะคะ ถ้าเกิดรอให้ถึงสิ้นเดือนแล้วเอาหุ้นทุกตัวมาลงในคลิปเนี่ยคาดว่าจะช้าเกินไปนะคะ ก็เลยเอามาลงแบบสัปดาห์ต่อสัปดาห์กันเลยดีกว่าค่ะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ช่องให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันคลิปหน้าด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เล่นหุ้นไทยในต่างแดนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ